เท่าไหร่นะ
ตอนนี้ดาวน์โหลด15อัพโหลด5กดเลยครับกดเลย
โอ้
ดาวน์โหลด15อัพโหลด 5
ไม่กดแล้วเนี่ย
กี่บาท
เปลี่ยน599
แล้วพี่จะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะ
699ไงดาวน์โหลด50อัพโหลด20เพิ่มมา100เดียว
เมื่อวานหลุดที่หายเลย
เออน่ะไอ้เหี้ยมันเพิ่งเป็นไอ้สัตว์เน็ตมันก็ต้องมีปัญหาบ้างปะวะ
เน็ตกาก
กูติดมาเพิ่งเป็นเมื่อคืนเนี่ยวันแรกไอ้เหี้ย
เอาอักมาด้วย
สั้นยาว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 ไป
โอ้ไม่เชื่อใจแล้วพี่เล็กเอาอัพมา
อยากกระต้อมน้อย
เชื่อใจได้ไหมพี่ ไออารีรัต
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
วิ่งแล้วนะ
เอาวิ่งแล้วอ่ะ ไอ้นายน้อย
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนระเบิดยัดตาย
ตามมาไอ้เหี้ยกระโดดติดเนี่ยวะอ้าวสัตว์
สั้นมึงไม่ขึ้นน่ะไอ้เหี้ยสั้นรออะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูไม่ยิงแบบนี้
มาแล้วที่วาง
ตัดมดใหญ่เลยเหี้ย ไม่รู้โดนไหนอ่ะซ้าย
ข้างล่างข้างล่าง
ใช่ป่ะยาวอ่ะ วานนู่น ใช่ไหม
บันไดหน้าบันไดหน้าบันไดหน้ายิง
ได้ไหม
นี่ไงยาว
กูเจอมึงแล้ว
ตายไม่ตาย เบิร์ด ไม่เป็นไรให้มัน
Bomb has been planted.
ตาย น่ารอด
เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ พี่มันนายยิงมันเจ็บมากเลยนะนายเลยกล้าวัดเนี่ย โอ้ไอสัตว์แม่มอนเอ้ย
Bomb defused.
ฮะ
ไอ้สัตว์มันก็ยิงโดนตัวใช่ไหม
พี่คิดดูนายยิงมันเจ็บแต่นายเหลือ
Mission fail.
70อะ มันเข้าตัวมันแรงจังวะ
Okay.
เข้าทุกเม็ดไง
แม่งนายก็เข้าทุกเม็ดเมื่อกี้
ถูกต้อง
เบิร์ด
จะบอกว่าจอมัน120 เฮิร์ตซ์ป่ะไหร่ที่ผ่าน เดินก่อนไง
ของนายต้องหยอดจาระบีที่จอ
กูนี่แม่ง16 เฮิร์ตซ์
ดันนะดันนะระวัง
พี่วางตัวนึงพี่
แตก
พี่วางแตก
เออเล่นสองคนนะ
พี่อ่ะเจอ
เนี่ยมึงมาเก็บบี
เอาเหี้ย
Bomb has been planted.
เฮ้ย
อยู่ไหนอ่ะ
กลาง
เอาอะไรมาวัดพี่
กลางแล้วมั้ง เยี่ยม
เสียงอยู่บีอยู่บี
บันไดน้
มั่วมั่วเลยกูอะ
อุ้ยเว็บแตก
เฮียเจอช็อกคนละหัวคนละหัวคนละหัว
เมื่อกี้แม่งกระโดดเข้ามาแม่งยิงพี่มอสคนเดียวไม่ยิงผม
ที่เลย
ทำไมกูสวยจังวะ
พี่แม่งโดนโคตรโดนตัวโคตรเลย
นายตัว
ใช้นี่มันจะยิงผมหรือว่าใช่มันยิง
ผมเลยเหรอ หัวไหม
สับระเบิด
ยิงผมเมื่อไหร่มันจะตายผมพี่ก็ล่วง
ผมหลุด
แล้วแต่มึงเลย
ยิงแต่ผมนั่นแหละตัวผมไม่ดี วิ่งเลยหลุมอ่ะล็อกให้อยู่
ไปพี่เล็ก
วิ่งให้ไว
กองหนึ่ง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 หน้ากล่องนะกองหนึ่งอ่ะหน้ากล่อง ไม่ใช่หลัง เฮ้ยได้หน้าได้หน้าได้หน้าเหี้ยตัวนี้ไงวะ
เสาล้มเสาล้ม
ตัวยิงจากไหนเนี่ย
ไอพี่พาว พี่วางไม่ดูอะไรเลย
พี่เล็กจะบอกพี่วางที่วางที่
บอกแล้วเสาล้มเมื่อกี้
เห็นแล้วเสาล้มอ่ะนึกว่าตายแล้วไงเห็นชื่อขึ้น เพื่อนยิงกันอ่ะว่าตายแล้วเหรอ
ช้าช้าช้า
ยามียา
ลอง
ไม่มันปีไม่โดนวะ
เปิดวะ
เหี้ยแม่งข้ามหัว บินไปสัก
กูจะตายเพราะคนบังนี่แหละ
มาหลังมา
แวร์
ไป
แวร์อาร์พี
บอลนอกบอลหน้า
Protection.
ลงหลุมแล้ว
หลุมตัวนึง
รอ
โอ้ยเฮียแม่งโผล่มาต่อหัวไอ้สัตว์กูก็ว่า
เจ็บอ่ะจริง
โอ้พี่บาสทำไมเมื่อกี้ไม่ยิงอย่างนี้วะ
เออกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เนี่ยปีอัพมันต้องน่ากลัวมันเดินคมๆยิงไปโห
อุ้ยเย็ดแม่
เอาไอ้เหี้ยกลางออกมาเอา โอ้ยหาลาก
เดี๋ยวเอ้ยดันมาเกือบเอก
ซากเลยพี่มอสกู
เชื่อม
เหี้ยน้ำบินครับ
ตายยาวตายแล้ว
เชื่อมตรงมามั่งอ่ะ
ไอ้เด็ดแม่มอนเอ้ย
ทำไมกูไม่ยิงอย่างนี้วะ
สวยพี่บาส
บันไดหน้าเจ็บบันไดหน้าตัวหนึ่งบันไดหน้าตัวหนึ่งกับสั้นเฮ้ยกลางตัดได้เปล่า สองตัวสองตัวอยู่บีสองตัวเลยบีสองตัวบีสองตัววางเอ
เอ้ยไม่ใช่
ถอยถอยถอยไป
เกี่ยวมันดิ้น
วางเอวางเอ
สร้างทั้งคู่นะ
Has been planted.
สร้างทั้งคู่นะ
สองนัดตายอ่ะเรา
เป็นหลัง
นายดักเก็บเอลก็ได้นายดักเก็บเอล
กว่า
มันไม่เจ็บแล้ว
เอาเหี้ยนะไม่ใช่เขินเลยชีวิตมึงเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เอาเรื่อง
โถธรรมดาที่ได้บทอ่ะจริง
ไอ้ยะคุยด้วย
เมื่อกี้วะ
พูดตรงๆอักน่ากลัวคิดอีก เป็นคุ้มให้เพื่อนได้หมด
โอ้ยไม่เชื่อหรอก เชื่อมดันเชื่อมดันเชื่อมดัน ไม่ตายด้วย
สีไฟว่ะมันมาโยนสีไฟว่ะ
เหี้ยโหดร้ายมากเลยแบบ การฆ่าที่พิสดารมากไอ้เหี้ย ที่เรียกกูตายพิสดารกว่า
Headshot.
กูซากเลยว่ะไอ้เหี้ย โอ้เชื่อมมาตัวหนึ่งอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่าสวย
อยู่นานแล้วอยู่ตั้งแต่แรกเลย
ไอ้เย็ดแม่
แรกเลย
เออ
ไปไหนอ่ะ จะไปยาวเลย
เออเดินยาวดีกว่า
ไปด้วย
เชื่อมเจ็บ
เอาหน่อยเว้ย ยอดเยอะทั้งคู่
ยิงไปกล่องซ้าย
ทั้งผมเรียนเหมือนกัน เด็กมาก
เยี่ยม
สวยพี่บ้านมันอยู่กล่องสองกับเชื่อมใช่ไหม
ได้
อ้อมบ้านเลย
ลุมกล้องสองก่อนไหม
เออไปเดี๋ยวไป
ไหนอ่ะ
ที่วางที่วาง ระวังหลังมา
ไอ้เหี้ยนายยังไม่มานี่หว่า
ไม่ได้วิ่งอยู่วิ่งอยู่
เฮ้ยเสียงยาวเสียงวิ่งยาว
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ใช่อยู่
เออ
ไอ้ช็อกไง
แล้วมันอยู่ไหนอะไอตัวที่ยิงก่อยบาสเมื่อกี้
เชื่อม
นายนายนายข้างบนมีนายข้างบนมีตัวหนึ่งบาสไปเอามาเลยบาส
กล้องสาม
สามสาม
สามสาม
ไปหาแล้วหลัง
เอามันก่อนดิ
สวย
หลังแตกหลังแตก
เออนั่นกูเป็นมากกูเกลียดมากเลย
รวยไม่แตก
คนละนัดเลย
ไอ้สัส
ออกกัน
ทำท่านยาวเลยจะได้จบไปยี่
Okay, let's go.
มันยิงตัวแรกด้วยไอ้เหี้ย
แนวดัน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 
สวย
สวย
Headshot.
กูเห็นแล้ว
อีกตัวพี่ยาวไปเอายาวกัน
Double kill.
สวยอย่าตาย
บันไดหน้าตัวหนึ่งบาสบาสบันไดหน้าเอา
เอาไปคิดก่อน
กล่องหนึ่ง
อ้าวไอ้เหี้ยโดนระเบิดตัวเองตายสัส
อ๋อ
Red team.
โอ้ย
ใครให้พี่วิ่งเก็บระเบิด
โอ้ยเออ
ตื่นเต้น